สวัสดีจ้าช่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็นกล้วยบวชชีจ้าบอกว่าน้องเนยถามว่ามีกล้วยหยังกินดีว่าซั่นมามีแม่มีคอมเมนต์ขึ้นมาว่ากล้วยบวชชีจ้านี่ล่ะแนวมักจากอะไรเฮ็ดเลยทั้งเฮามีกล้วยซื้อกะทิมาจ้าสองป๋องทั้งหัวทั้งท้ายบ่มีแม่ซื้อมาสองป๋อง
จ้า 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 อันนี้สิเป็นน้ำหางผสมกับน้ำอันนี้สิเป็นน้ำหัวจ้า
นี่ก็เป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลจ้าแนวสีน้องเนยมักจ้า <laughs> มักกิน แต่ว่าไผ
กล้วยก็สิพอดียังเขียวๆนิดนึง
อืมกล้วยบวชชีเจ้าเฮ็ดส้มๆบ่คือมี
ของแม่นี่เคล็ดลับมันมีเคล็ดลับด้วยจ้านี่สิบ่ฝาดแล้วก็บ่ดำด้วยจ้า
เฮ็ดไดแม่
เดี๋ยวถ้าเบิ่งค่ะขอติดตามเบิ่งจ้ากำลังพาเฮ็ดก่อนสิบวชก็ต้องมาตัดหัวแถหัวก่อนจ้า
แล้วก็ปอกล้างเทื่อหนึ่งบ่มีแม่แล้วก็
จ้า
เอาไปต้มน้ำจ้า
จ้า
น้ำก็คือเราต้มน้ำไว้เรียบร้อยแล้วตั้งน้ำไว้เรียบร้อยแล้วได้เดือด
ต้มน้ำจักสิบห้านาทีก่อนจ้า ล้างออกก่อนกล้วยมันก็บ่งาม
ตัดหัวตัดท้ายบ่มีแม่
จ้า ก่อนสิบวชก็ต้องตัด หัวโกนคิ้วก่อนจ้า
อืม ที่เหลือแม่เฮ็ดหยังกินมีแม่ที่เหลือ
อัน
มันมันเริ่มสุกแล้วเริ่มกินบ่ทันล่ะ
ฮะ จ้าห้านี่คือสิทอดบ่ได้แล้วเอากะสิอัน
ทอดเนาะแม่เนาะ
ว่าสิห่อข้าวต้มอยู่จ้า
โอ้เราก็ต้มบ่
อีกอีกเคี่ยหนึ่งกำลังเหลียงหำๆอาจจะทอดอยู่จ้า
อืมทอดใส่แป้งเนาะซื้อแป้งมาทอดใส่
จ้าแต่ว่าเคล็ดลับอันยายพาเฮ็ดจ้าทอดก็บ่ธรรมดาเด้จ้า ทอดหาแป้ง <laughs>
บุ้ยคือสิมาทอดหลายแป้งแท้
แป้งข้าวเจ้าแป้งอันนี้ไปสงแท้อันอันแป้งกรอบ แป้งมันอิหยังล่ะจ้าหลายอย่าง
อืม
ผงฟูอีกไหมลูก
ยายพาเฮ็ดบ่แม่ยินแม่
จ้า หาหาหาเงินซื้อ <laughs> วัตถุดิบ
จ้า แล้วก็ล้างบ่มีแม่บัดทีนี้
จ้าแต่บ่ได้เฮ็ดอันขายเฮ็ดสามแป้งก็ได้ แซ่บคือเก่า
เอาล้างบ่ได้เปียกออกบ่แม่ยิด
บ่จ้าสิไปต้มซะก่อน
อืม
แม่ขอเวลาล้าง
เพราะมันสิได้ปอก จักหน่อยจ้าแล้วก็ไปต้มกันเลยจ้าต่อไปก็มาต้มกันเลยสิบห้านาทีว่าซั่นจ้าอีแม่ว่า
แล้วจั่งไปตอนต้มเลยเด้อจ้า
อุ้ยน้ำร้อนสุดยอดแม่ควันออกยาวๆเลย
น้ำกำลังเดือด
จ้าใส่ลงไปเลยมื้อนี้เราบ่ได้เฮ็ดหลายปานใดแม่หรือว่าหลายแม่ส่ำนี้
หลายเด้อจ้านี่เกือบสิสองหวี
เกือบติแม่
จ้า
จ้าใส่ลงไปเลยจ้าต้มอีกสิบห้านาทีแม่คือได้ต้มแม่นี่
มัน มันจังบ่แหลบ่ฝาดจ้า
อืม
อันคือดำๆมันซื่อเด้อจ้าล้างบ่ออกบ่เป็นหยังเดี๋ยวก็ได้ปอกออก
แต่ว่าที่เราล้างคือล้างดินออกจ้าน่าจะสิปอกออกอยู่แล้ว
จ้า
จ้าก็ต้มเลยบัดทีนี้สิบห้านาที
ต้มปิดฝาไว้เลยจ้าสิจับเวลาเลยสิบห้านาที
เฮ็ดหยังต่อไปแม่บัดนี้ออกมาปอก
ก็สิมาอันเฮ็ดให้มันเย็นซะก่อนจ้าแล้วก็ บวชกันเลยจ้า
อือฮึ
<laughs> ฝานปอกแล้วก็บวชเลย
จ้า ต่อไปก็สิรอสิบห้านาทีจ้าก็สิบวชบ่แม่อิดแม่กันเลย
จ้าปิดฝาไปเลยจ้าแมน
จ้าหลังจากต้มประมาณสิบห้านาทีจ้าเราก็มานอกเย็นบ่แม่อิดแม่
จ้า มันแตกก็บ่เป็นหยังเด้อจ้าบ่ต้องตกใจ
จ้าอุ้ยพุ่น
<laughs> ธรรมดากล้วยมันนี่มันก็ต้องแตก
จ้าเอามันนั่นร้อนเนาะมันก็เลยปีเลยพอมีแม่พานหัวลาหางไว้
จ้า เดี๋ยวเอานอกน้ำเย็นให้มันเย็นแล้วจังสิไปปอกจ้ามันสิไปผ่า
ตอนปอกเขาสิค่อยเห็นเนาะแม่เนาะแม่นบ่ตอนปอก
บวชเลย ให้เห็นอยู่จ้าจักสองสามหน่วยอยู่
เห็นจักหน้อยสิ
จ้า
จ้าก็รอให้มันเย็นจ้านอกน้ำใส่น้ำแข็งจ้า
ของฮ้อนๆถือเย็นๆจังไดก็แซ่บจ้า <laughs> สิแขน
อือ กล้วยบวชชีที่แม่เฮ็ด
จ้านาลีจำศีลว่าซั่น
บ่ จ้า
แม่เคยบวชแล้วติ
ก็รอให้มันเย็นเลย ลืมไปจ้ามีใบเตยพร้อมนี่เพิ่นเสริมมาจักหน่อยจ้าใบเตยตอนต้มบ่มีอีแม่
จ้า จ้า ตอนสิบวชนั่นล่ะ
จ้า ก็รอให้มันเย็นจั่งสิไปปอกจ้า จ้าต่อไปก็มาปอกเปียกเลย เอาคือว่านอกเย็นนอกเย็นแล้วบ่แม่เฮ็ด
จ้า
อุ่นจักหน่อยก็เอาโลดจ้า ได้แล้ว นี่
กล้วยมันอยากสุก
ก็ปอกง่ายๆจ้าดึงออกดึงออกเลยเพราะแม่มันมันตันหัวตันท้ายไปแล้ว อ่ะอ่ะซุมใหญ่ๆออกบ่มีด
จ้าเอาใยมันออกน้ำ
อันนี้ได้ฝานอยู่บ่มีดนี่
จ้า
จ้าก็มาฝานกันเลยบัดนี้กันบ่
มึงแม่สิฝานให้เบิ่งเป็นพิธีเลยจังไปบวชเลย
อ๋อ ก็สิบวชแล้วแม่เนาะ
จ้าก็สิฝานธรรมดาล่ะจ้า
ผ่าครึ่งซื่อบ่มีด
จ้าผ้าผ้ากับผ้าอีก
อืม
สี
อ๋อ
สีได้บ่จ้า
สีได้สีได้
โอเค สีเลยล่ะจ้า
จะถามบ่ได้ดิไม่ตอบเลยจ้ะว่าสีได้
รับรองบ่ฝาดแล้วก็บ่ดำจ้า
อุ้ย หุ่นงาม
ประมาณนี้จ้า
เหลืองอุ้ยห่วยอยู่ จ้าก็สิประมาณนี้ก็สิไปบวชกันเลยแม่เนาะบัดทีนี้
จ้าก็เห็นตอนบวชเลยล่ะจ้าพ่อแม่ก็สิเฮ็ดไปจนวันเบิดพุ่นล่ะ
จ้า จ้าต่อไปก็มาเฮ็ดน้ำหัวว่าน้ำหางให้
<laughs> น้ำหางจ้านี่
น้ำหางจ้าเพราะว่าใส่น้ำเปล่ากับน้ำกะทิ
จ้า
อันนี้ก็คือแบบใส่แต่กะทิเรียบร้อยเลยมันมีแบบ
จ้า
น้องฟ้าก็กำลังนั่งกินข้าวจ้าอู้กำลังมืดอุ้ย
สวัสดีไหมลูก
<laughs> แป้งแหมคือเป็นตาย้านแท้
อันนี้แม่สิไปต้มซะก่อนจ้า
ถ้าเป็นตาย้านหนูบาด จ้า
ใส่น้ำตาลไอ้น้ำจ้ามันจังหอม
ต่อไปก็ใส่น้ำตาลปี๊บเพิ่มเสริมเพิ่มความอ้วน
คัก <laughs> ส้มหอมจ้า
อ้วนพร้อม <laughs> ความหวาน
อันนี้ก็แล้วแต่ตามต้องการเด้อจ้านี่
แล้วก็น้ำตาลจ้าเสริมจักหน่อย บุ้ย จักหน่อยไม่เย็ด
เป็นเครื่องโลพุ่นละจ้า ของหวานก็ต้องหวานจ้า
จักหน่อยมันคือสิมันหลายแท้
จังสิแซ่บ
จ้าพอดาไม่เย็ดทั้งน้ำตาลปี๊บ
ไปข้างน้ำเลยแล้วจ้าเดือดๆจังสิเอาเตยใส่
จ้าไปข้างกันเลยกำลังสิไปข้างจ้าแล้วไว้เบิ่งกล้วยจักหน่อยจ้าเนื้อเฮ็ดเรียบร้อยก็คือมา ปอกล่างจ้าล่างกับปอก แล้วก็มา ซอบซอยแม่ซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นจ้า
จ้า
แล้วก็มาใส่กันเลย
หน่วยหนึ่งได้สี่ชิ้นพอดี
อืมจ้า
อันนี้ก็สิคอยคนแล้วจ้า
ขั้นตอนนี้ก็คือเจียวเจียวเจียวให้น้ำมันเอ้ย
น้ำตาลละลายจ้า
ไม่น้ำตาลไม่น้ำตาลปี๊บละลายจ้ามันเข้ากันกับน้ำกะทิจ้า
จ้า
อุ้ยคุณเป็นตาแซ่บ เพราะว่าน้ำกะทิจะมาแม่มันต้องหวานแบบเคยกินว่าล่ะมีดีแม่โอ๊ยอยาก
จ้า
ยังบ่แล้วอยู่
รออดรอสักครู่ค่ะ
จ้าตอนนี้ก็เริ่มได้เดือดแล้วต่อไปก็เอา ยังก็มีแม่ใบเตยลงเลยจ้าก็เลยสิว่าตะไคร้ทรงคล้ายๆกัน
ใบเตยจ้า <laughs> ใส่มันหอมๆจ้า
จ้า
ปล่อยคนไปเรื่อยๆจ้า
ต่อไปใส่หยังก็มีแม่ใส่น้ำหัวบ่
ใส่หัวกะทิจ้า
เพราะว่ากล้วยมันสุกอิหยังเรียบร้อยเบิดเนาะแม่เนาะ
จ้า
คือเอาใส่คือกินเลยบ่มี
รอให้เอาเตยออกก่อน
เอาเอาออกเพราะว่ามี
เอาออกตัวลงลวกให้มันหอม
เอาความหอมติแม่เอาสีสัน
ของหวานทุกอย่างอันถือกับเตยมันแซ่บเลยจ้าใบเตยนี่
หอมติมี
แม่นความหอมได้มันก็น่ากินจ้า
จ้าโอเคก็รอให้
ให้บ่มีบ่ใส่บ่เป็นหยังแต่ว่าถ้ามีนี่ใส่
บ่ใส่ก็แซ่บจ้าแต่ว่าใส่ยิ่งแซ่บ
<laughs> จ้าความหอม
จ้า จ้าเอาใบเตยออกแล้วต่อไปก็เอาน้ำกะทิหัวว่ามีแม่ใส่ลงไปเลยจ้า
จ้า
อุ้ย ข้นๆเข้มๆมื้อนี้แซ่บๆจ้า จ้าต่อไปก็ใส่กล้วยลงไปเลยบ่มี
บวชเลยจ้า
เฮ็ดตอนบวชติมีแม่แล้วก็รอให้มันเดือดหน่อยแม่คือกินเลยบ่นี่
จ้า แป๊บเดียวจ้า จักหานาทีนี่แหละแป๊บเดียวก็ได้ ให้มันเข้าความหวาน
จ้า จ้า ใส่ลงไปเลยจนเบิดเลยจ้าตักตักตักใส่เลยเทบ่ได้จ้ามันสิ
รับรองเลยจ้าเข้มข้นเลย
ฟง โอเค
กะทิจะบ่แตกมันพร้อมค่อยๆคน
รอห้านาทีที่แม่ให้หัวกะทิมันสุกๆจักหน่อยดิ
จ้า จ้า
จ้าจ้าก็รออีกห้านาทีจ้านั่นก็สิ ไป
นั่งกินเลย
กินกันเลยจ้าบัดทีนี้
นี่จ้าบวชแล้วเด้อบาทที่นี่จ้าเห็นบ่เนาะ กล้วยบวชชีกินหลายบ่ได้จ้า
ยังบ่เอิ้นคนแน่เลยกินได้จากของไหน
มาเด้อจ้าน้องฟางเอ้ย น้องฟางบ่มันบ่ได้กินเนาะกินน้ำอีหล่ะเขาอิ่มแล้วมันบ่แม่นเนาะกินกับน้ำกินอันนี้อย่างเดียวสดเลย
หวัดดีจ้าเมื่อกี้มันกันจ้าบัดที่นี้ขั้นตอนการกินแล้วจ้าบัดที่นี้ที่ไม่รอคอย
จุดโชว์เลยเร็ว บ่ตกสีเด้อจ้าสีบ่ตก
อุ้ย เนี่ยแกงมะรุมนั่นแม่น้องมือน้องบัดนี้ <laughs> เมนูต่อไปจ้า ท้ายๆไว้ก่อน อืม ครับ
บอกเลยมันเข้มข้น
แปลกๆมากกล้วยมันคือออกเป็นสมไม่เม็ดแม่จริงๆกล้วยมันหวานมันบ่
สมดูแม่ว่าหวาน
อืมสมเลย ถ้าไปซื้อใช้กับสมนี่แหละว่า
ถ้าต้มมันสิแล้วมันจะบ่สมแล้วก็บ่ฝาดหวานอย่างเดียว
มันหวานอย่างนี้ไม่ค่อยมักจ้ะส้มสมน้อยสิเราไม่มักแต่ว่าคือว่าเรามักแบบมันแซ่บพอดีเลยแต่ว่ามันคือออกไปดีนะ
จักแล้วลูก
จับ
ทั้งกินเป็นบ่เนาะ
อืม เมื่อกินไลฟ์มันได้จ้ามื้อนี้ก็เลยว่า ตักผู้ละถ้วยน้อยๆแต่ว่าเพิ่มได้จ้ะ
สี่ชิ้นกับลูกหนึ่งถือกูละสามลูก <laughs> สามลูกสี่ลูกคนไหน
อืม
ฟังกินยัง
ถ้ามันเมนูกล้วยเป็นเมนูอิ่มง่ายได้ไหมแม่อิ่มท้องอยู่ท้องจ้ะ
อืม
อืม
กะทิ สุดยอดเลยจ้ะ
แม่ สองปองเนาะแม่เนาะ
จ้ะ บ่มีมะพร้าวจ้ะมีมะพร้าวก็ขูดเอา
หอยฟัง คลิปนี้ตอนกินแป๊บเดียวจ้ะ
จ้ะ
ไม่อยากให้โดนมันได้
กินจนเบิดเลยเฮา เพราะมันชิ้นสั่นโพด
ไม่ใช่ละพอดีละ เอามาเพื่อถ้วยเนาะ
อืม ฟังกินให้เบิดเด้อ
จ้ามามาข้ามไทยนี่แม่
น้ำขายดี จ้ะ
แม่ก็กินหน่อยแท้แม่
อุ้ยกินหน่อยวะเนี่ย
อืม
ป้อนหน่อยฟังบ้าง วันนั้นกินกับน้ำอิ่มยังกิน
อันนี้กินอันนี้เนาะกินน้ำมันห่อนจังแซ่บ
กินข้าว
คลิปนี้คือว่าเป็นขั้นตอนเป็นสูตรจ้าสูตรของมีเลยให้ว่าเสร็จได้ป่ะ ให้เบิ่งจมเลยขอบคุณหลายๆจากนี้นี่ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้าคลิปนี้ก็มักกดไลค์ขยายกดแชร์ด้วยจ้าทีมหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
แม่กินได้ก็ได้แม่กินต่อเลยก็ได้
เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะกินตัวจนเบิดหมดแล้ว
จ้าบ๊ายบาย มันมาบ่แซ่บจ้าเนี่ยบ่อยากกินอันหวานหลายปานใดจ้าบ่เน้นกินหวานจ้า
เข้มข้นเลย
จ้าเจอคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย